คือต้นมะยงชิดกับต้นอินทผลัมนะ เกิดด้วยกันเลย นี่เป็นหน้าหนาวต่อไปมันก็จะแล้งแล้วเดี๋ยววิธี ที่ทำให้ต้นไม้รอดใน ช่วงหน้าแล้งก็คือการ ห่มฟางนะครับ ให้เอาฟางมาห่มไว้ ก็คือเอาฟางมาปกหน้าดินไว้นะฮะ ก็ปกปกไว้นะครับ โดยรอบ เพื่อที่ให้ดินมันชุ่มชื้นนะครับเพราะว่า กลางกลางคืนหมอกมันเยอะ แล้วก็ไอระเหยมันก็ขึ้นมา ถ้าเราปกไว้นะครับ พืชเขาก็จะได้รับความชุ่มชื้นตลอดทั้งหน้าแล้ง เรียกว่าการห่มดินนะฮะหรือห่มฟางฮะห่มไปนี่ต้นขนุน นี่ต้น อินทผลัม แล้วก็มะยงชิด นะครับ แล้วก็ห่มไว้ลักษณะนี้ ห่มไว้เลย คุมไว้ห่มไว้ เดี๋ยวเขาก็ จะได้ไม่ขาดน้ำตายนะครับ จะได้ไม่ขาดน้ำจะได้รอด ว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ย เดี๋ยวเดือนเมษา มีนาเมษาเนี่ยจะแล้งมากเลยครับทุ่งนา ต้นข้าวก็จะตายหมดเลย ตอนนี้เราก็จะห่มไว้ เพิ่งปลูกนะครับเพิ่งปลูกเมื่อ ต้นฝนนะครับประมาณ สิงหาปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ หกเจ็ดเดือนละ